กลับมาลุยกันต่อนะครับกับ LWC Super Champ นะครับมวยนานาชาติพันมันแหละครับอ่ะสำหรับช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นมวยหญิงนะครับดุเดือดแน่นอนนะครับคู่นี้ครับ น้ำหนักนะครับ119 ปอนด์นะครับส่วนสูง165 เซนติเมตรนะครับนักชกในมุมน้ำเงินครับจากประเทศจีนวันนี้ขอต้อนรับครับ Please welcome ซูมิน มวยสไตล์สายบุกนะครับลุยไม่ยั้งนะครับอาวุธครบเครื่องครับหมัดไม่ธรรมดาเคยคว้าแชมป์เนี่ยในเมืองจีนมาแล้วนะครับและตอนนี้เดินหน้าคว้าแชมป์ในประเทศไทยด้วยนะครับ ส่วนนักชกในมุมแดงครับวันนี้จากเพชรบุรีนะครับ38 ไฟ 25 วินนะครับอายุ 19 ปีเท่านั้นนะครับแต่ว่าดุเดือดแน่นอนวันนี้ขอต้อนรับนักชกในมุมแดงการะเกดเครื่องดื่มคอมมานโด นี่คือมวยจอมบูพร้อมลุยสู้วงในเข่าดุเหลี่ยมมวยแกร่งนะครับไล่แขนฟันศอกแข้งอันตรายพร้อมบวกทุกจังหวะครับ นักชกจากประเทศไทยครับ และผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการได้แก่แพรพลอยเดชชินบัญชรครับ
มาถึงคู่ที่ 4 นะครับเป็นมวยหญิงพิกัด 119 ปอนด์ครับ การะเกดเครื่องดื่มคอมมานโดครับพบกับซูมินนักชกจากประเทศจีนครับ
ไปดูประวัตินักชกทั้งคู่นะครับเริ่มจากมุมแดงครับการะเกดเครื่องดื่มคอมมานโดครับ อายุ 19 ปีครับเป็นนักชกจากอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ผลงานล่าสุดก็เอาชนะคู่ชกมานะครับ ส่วน มุมน้ำเงินนะครับ ซูมิน นักชกวัย 37 ปีจากประเทศจีนครับ เป็นลูกศิษย์ของฉัตรชัยน้อยศิษย์เบญจมาครับ เรียกว่าซ้อมที่เดียวกันนะครับแล้วก็บินมาต่อยพร้อมกันเลย นะครับ อาจารย์ฉัตรชัยน้อยชนะไปละมาดูซูมินครับ ผลงานของ ลูกศิษย์จะเป็นยังไงครับ37 ปี 165 เซนติเมตรครับ ก็เคยมาชกที่รายการ LWC แล้วนะครับ แพ้ลูกน้ำกอกบเกี่ยว นี่คือการกลับมาอีก ไฟต์หนึ่งของเธอครับนักชกจากจีนนะครับติดตามครับ
การะเกดเครื่องดื่มคอมมานโดนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับนี่เป็นอดีตนักมวยไทยยอดเยี่ยมของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้มาโชว์ฝีไม้ลายมือให้เราได้ชมกันนะครับ ส่วนนี้ครับลีลาการไหว้ครูของซูมินครับ นักชกชาวจีน วัย 37 ปีนะครับ วันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่เอกมวย 5 ยกนี่เอาของดีมาให้ดูเลยนะครับไกรสิทธิ์ปอประจันศรีพบกับอิเลียสกาซาลีจากมาเลเซียครับ กรรมการผู้ห้ามก็กรรมการแพรพลอยครับ เป็นมวยหญิงนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะสนุกดุเดือดตื่นเต้น เร้าใจเหมือนกับมวยชายหรือเปล่านะครับ ยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ ก็ตรวจดูเช็คฟันยางเช็คความเรียบร้อยของอุปกรณ์นะครับ พยายามจะขยับเข้าไปนะครับการะเกดครับ โอ้โหแต่ว่าแข้งซ้ายซูมินครับไม่ยอมไปเป้านิ่งครับ ดีแล้วก็หมุนวนออกมา พยายามเปิดเกมเดินเข้าหาก่อนนะครับการะเกดครับชวนทะเลาะก่อนเลย
นะการะเกดครับ ถือว่าเป็น นักมวยหญิง ถือว่าเบอร์ต้นๆของเมืองไทยอีกหนึ่งคนแล้วครับ นักชกสาวจากเพชรบุรีรายนี้ครับขยับเดินเข้าหาเลยครับ โอ้โห
โอ้โห
แข้งซ้ายหมัดอีกทีหนึ่งครับโอ้โหมาดุครับ ซูมิน แหมตั้งรับไม่ทันโดนไปหลายชุดครับต้นยกพยายามตีเข่าเอาคืนครับยังไม่ชัด
วันนี้ชิงจังหวะจู่โจมเร็วเลยนะครับการะเกดเครื่องดื่มคอมมานโด แข้งซ้ายดีครับซูมินครับ แต่ว่าโอ้โหการะเกดเข้าไปสับศอก ดีว่ายังโดนไม่จังครับ เปิดเข้าไปครับแข้งซ้าย พยักหน้าบอกให้เตะมาครับการะเกดหัวแข้งขวาหมัดขวาไปครับ แม่ดูแล้วอาวุธของการะเกดนี่เข้าเป้ามากกว่าครับ
โอ
โอ้โห้
ย
โอ้โหล่วงเลยครับลูกนี้ครับ โอ้โหไหวไม่ไหวครับโดนจังจริงๆครับซูมิน
โอ้โห หมัดนี้นี่ แม่ลุกขึ้นมาได้ยังไงครับ ยังไงไหวหรือเปล่าครับโอ้โหแต่ว่าเวลาเหลือเยอะ พอสมควรเลยครับแล้วครับการะเกด โอกาสทองเลยครับเช็คบินได้ไม่ได้ครับโอ้โหมีศอกมีหมัดโอ้แบบนี้กรรมการต้องยุติแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ไม่ไหวครับ
โอ้โห
โดนหนักๆทั้งนั้นเลยครับ
ไม่ค่อยได้เห็นนะครับมวยหญิงน็อกกันยกแรกนะครับโอ้โหแล้วก็วันนี้ครับการะเกดเครื่องดื่มคอมมานโดทำได้ครับมาแบบโหดจริงๆเลยครับ ก็พยายามอย่างเต็มที่เลยแล้วครับซูมินครับ พยายามจะใช้ความพลิ้วนะครับแต่ว่าโอ้โหวันนี้การะเกดนี่มาโหดจริงๆครับ นี่ครับเข้าไปขอโทษรุ่นพี่รุ่นน้าเลยครับ ไปดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ หมัดขวาครับโอ้โหลูกนี้เต็มๆนะครับแต่ว่ายังยืนอยู่ได้ครับแล้วก็กดขวาลงไปทีนึงครับนี่เป็นนับแรกนะครับ ลุกขึ้นมาได้นี่ดูเหมือนว่า แหมขายังโคลงเคลงโคลงเคลงอยู่นะครับยืนยังไม่ค่อยอยู่ครับ แต่กรรมการแพรพลอยก็ให้โอกาสครับจากนั้นนี่ โอ้โหการะเกดก็ไม่ปล่อยครับเวลาให้มันผ่านไปเลยครับเข้าไปรัวทั้งศอกรัวทั้งหมัดครับ พบกับคุณแตงโมเลยครับ
เอาละครับและผู้ชนะนะครับในคู่นี้ได้แก่นักชกในมุมแดง ต้องบอกนะครับว่ารวดเร็วมากๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ กลับมาต่อกับ LWC Super Champ นะครับสำหรับใครที่ดูไม่ทันนะครับไวจัดนะครับสำหรับมวยหญิงเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวกลับมาชมกันอีกสักรอบนะครับในมุมน้ำเงินสู้หมิงจากประเทศจีนนะครับกับมุมแดงนะครับการะเกดเครื่องดื่มคอมมานโดนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
มาดูกันอีกครั้งนะครับความโหดของการะเกดเครื่องดื่มคอมมานโดครับดูครับจังหวะฉายนี่โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับ นี่แหละครับนักมวยที่ดีครับวิญญาณเพชฌฆาตนี่เป็นสิ่งสำคัญเข้าไปรัวครับทั้งหมัด ทั้งหมัดทั้งศอกแล้วครับ นี่ร่วงลงไปนะครับนับแรกครับ หมัดขวานี่โดนลงไปแม่ยังยืนอยู่นะครับซูมินครับแต่ว่ายังสวมหัวใจสิงครับโดนไปหมัดที่2นี่ยืนไม่ไหวครับ ล้มลงไปกรรมการแพรพลอยนับนี่โอ้โหยืนยังมึนๆครับยังโคลงเคลง แน่นอนครับการะเกดไม่ยอมปล่อยโอกาสให้มันหลุดลอยไปครับลูกนี้ฟันศอกแล้วก็ตามด้วยหมัดครับ โอ้โห ร่วงคาเชือกเลยครับ โดนจังๆทั้งนั้นเลยครับ ก็เรียกว่าไม่อยู่ในสภาพที่จะป้องกันตัวได้นะครับสำหรับซูมิน น่าจะร่วงตั้งแต่ศอกแล้วนะครับแต่ว่าเธอยังสวมหัวใจเพชรครับ ยังยืนอยู่ แต่ท้ายสุดก็ไม่ไหวครับ เป็นชัยชนะของเธอครับการะเกดเครื่องดื่มคอมมานโดครับพบกับคุณแตงโมครับ
และเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะไปมันกันต่อนะครับกับดังลูกพ่อพระยาเสือนะครับผาลุยปากน้ำโพนะครับจะพบกับวาเลนตินคอมพาร์เนียนจากฝรั่งเศสนะครับเดี๋ยวกลับมาต่อสักครู่เดียวครับ